เคยคิดไหมว่าชีวิตสัตว์ป่าที่เราเห็นในสารคดีมันคือทั้งหมดแล้ว ผมว่าไม่ใช่เลย ลองคิดภาพฮิปโปที่ปกติเราเห็นแต่แช่น้ำ จริงๆ แล้วกลางคืนพวกมันออกมาหากินไกลเป็นกิโลเลยนะครับ แล้วรู้ไหมว่ากิ้งก่าบางชนิด พอลอกคราบเสร็จ มันจะกินคราบตัวเองเข้าไป ถามว่าทำไม เขาบอกว่ามันคือการรีไซเคิลแร่ธาตุไงล่ะครับ โคตรฉลาด ผมเคยอ่านเจอเรื่องหนึ่งน่าทึ่งมาก นักวิทยาศาสตร์เขาพบว่า นกแก้วบางสายพันธุ์สามารถโกหก เพื่อหลีกเลี่ยงงานบ้านได้ อย่างเช่น แกล้งทำเป็นเจ็บปีก เพื่อให้เพื่อนมาทำให้แทน บ้าไปแล้ว แต่ที่พีคสุดที่ผมเจอคือเรื่องของหนอนทะเลครับ มันสามารถงอกหัวใหม่ได้ ไม่ใช่แค่หางนะ หัวเลย คิดดูสิ ถ้าเราทำได้บ้าง ชีวิตมันจะง่ายขึ้นขนาดไหน เห็นไหมครับ โลกของสัตว์บกมันมีอะไรที่คาดไม่ถึงอีกเยอะ อย่าเพิ่งเชื่อทุกอย่างที่เห็นในสารคดี ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดู แล้วคุณจะทึ่งกว่าเดิมแน่นอน เพราะธรรมชาติมันซับซ้อนและน่าค้นหาเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้อีกเยอะครับ